โยนเก้าอี้เอาวันนี้จะมา cast เกมเศรษฐีนะฮะ
โดนไง งงอะไรวะ
นี่ก็มาเล่น เล่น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 ไอ้พวกอดเล่น ไอ้พวกอดเล่น กูไม่ชวนมึงเล่นหรอก เอ๊ะ นะไหนขอขอ ว่าน่าจะสนุก น่า เล่นแบบเป็นทีมหรือเป็นอะไร
ที
ทีมฮะ
แล้วทำไมไม่แตกวะ
ฮะเอาแอลวางบนเก้าอี้เขายกเขาเขา แบบยกขึ้นมา ยกแล้วออกมาฮะ ตอนนั้นแอลเก็บมะม่วงมั้ง
เขาเห็นปะ
ฮะ
เขาเห็นปะ
ไม่รู้อ่ะ แล้วก็น่าตอนนั้นยังเขายังไม่ทำนี่เลยมีเก้าอี้นั่งอย่างนี้เลย ทำอะไรฮะแอล ใครชวนอ่ะ
ถึงว่าเอา ก็ใส่น้ำใหม่ครับ
น้ำอะไรวะ
ไหนได้ไหนบ้า ไปกองกันบ้างทำไมดิ ปวดเยี่ยวพอดี คล้ายเกมมาทีเหรอ
อืม
ใช้ยังไงวะนี่มึงอัดอยู่เนี่ย
อัดอยู่ของของเองก็น่าจะมีที่อัดนะมันเป็นของ
เอ้า
iPhone เองครับ ข้าแคสมาค้าข้าแคสไปอยู่
ไหนช่องไหนนะ
อยู่อยู่อยู่ในอยู่ในยูทูบยูทูบอะ
เพื่อวะไอ้เบื่อ
ฮะ
เพื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแคสอันนี้กันเดี๋ยวให้ดู เป็นหลายคลิปแล้วประมาณห้าหกคลิปแล้วมั้ง
อืมหยุดไปไหน
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ้าว หลุดซะนะ เย็นเมื่อไหร่อ่ะ อ่ะเพิ่งกรอบเมื่อกี้ไม่เย็นนะต้องรอไปเรื่อยถึงจะเย็นเองฮะ
เดี๋ยวแล้วแบบ
ฮะ
เดี๋ยวมา
เอาช่วยหน่อยมันไม่ขึ้นนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอารีก่อน เฮ้ยเอาตัวนี้ตัวเดิมมาดีละ
สวัสดีค่ะ
เออเออเออ
เอาตัวเนี้ย มันแกะอะไรวะน่ะ
เริ่มเกม
เริ่มเกมแล้วนะ
อืม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สี่
เย้ได้เป็นคนที่สี่นั่นใช่เดี๋ยว มาแล้วนั่นมาแล้ว อืม
Double
เอ้า
สิบสอง
ไอ้ไอ้จิ้งจอกอันนี้มีได้ไงวะเนี่ย
สิบเอ็ด
ไอ้จิ้งจอกสีแดงอ่ะ
ให้พวกเขินกดสุ่มพร้อมกัน
อ๋อโหมี โอ้
แบบเนี้ยมึงกดสุ่มเนี้ยแล้วไอ้เฟิร์สไอ้โฟไปกดสุ่ม แต่มันเล่นเป็นทีมเหมือนกัน
อืม
สิบสอง
ถ้าเองต้องฆ่ากันเป็นไอ้โฟกอะ
ก็ก็ก็ได้นะ
แปด Double หก
มันสร้างแลนด์มาร์คแล้วเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม
Double สิบสอง
อ่าจะฆ่าคนโหลเลยฮะ
ตาฉันแล้ว Double แปด
อ้าวโอ้โห
เออไม่ก็ไม่ก่อนเลย
<laughs> เขาทอยสุดขีดเลยนั่นน่ะ
แพ้แล้ว
ฮะแพ้แล้วเหรอ
ถ้ามันได้เกาะแดงอะแพ้แล้ว
ก็
สาม
มีบินด้วยมีบินด้วย
แอนเลเปอร์
เสี่ยงดวง
แพ้แล้ว นี่ไม่ถึงสิบนาทีเลย
มีบินด่วนด้วย อ่ะไม่มี
ถ้ากูไม่ได้สิบนะ เอ้ยเชี่ยไม่ถึงสิบ
หก เสี่ยงดวง
ปลาบินด่วนเลย เอาเลยฟาร์มไปไปนี่เลยปักไว้ตรงไอ้เนี่ย การ์ดดวงอ่ะ ยกการ์ดดวงอ่ะ เดี๋ยวก่อน เขาเดี๋ยวมันต้องซื้อเป็นคู่ไอ้สองอ่ะ อ่ะมันโง่เนี่ย
ให้มันซื้อไป
อืม
ตาฉันแล้ว
เบียร์เก็บกรอบบนเบียร์
แต่ป้า
อือหือถ้าไปเก็บกรอบนี่ก็ตกมา
เจ็ด ใช้การ์ดป้องกันนะ
อืมสิบเอ็มเลยเหรอเนี่ย
ใช้การ์ดป้องกัน
เปิดมาต้องใช้เลย อ้าวอ๋อพวกนี้มันเก็บกอ รู้เหลืองแล้ว
Double สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์สองบ้างอ้าวสองก็ไม่ได้
แปด
ไม่ได้แดกครับ เดี๋ยวไปสร้างอะไรมาก็หน่อยดิเบียร์
ตรงไหนอะ
แปด
เนี่ยตรงเนี้ย ตรงท่าอะไรอะศาลเจ้าเซริวเซริวเซริวอะไรอะ
ตาฉันแล้ว
เซริวอะ เชเซริวเออเซริว
เชริวเหรอ เชริวชิริว
โอ้โหเบียร์
อืมพลาดไปหน่อยนี่
คือตก แล้วดักแล้ว
ก็น่าจะสั่งไอ้นี่มากกว่านะ
เทพเจ้าอ่ะ
อืม
นี่ไง กูเลยไม่โง่ไปต่อก่อนไอ้เหี้ย
สาม
ปลาบินด่วน
เสี่ยงดวง
ถ้าบินด่วนนี่ตกไหมเนี่ย
ไม่ตกอ่ะ
ห้า ตาฉันแล้ว
อย่า อือ
เออมึงแค้นอะไรกับกล้องอันนั้นมากอะ
เก้า
กล้องมันทำอะไรวะฮะ
Double สิบ
เอลรู้มึงอยากได้หินแบบนั้นมาก ใช่ไหมเอล
เออเสียงดัง
มันคือหินอะไรเมื่อกี้อันนั้นที่ยังทุบมันคือหินอะไร
เราว่า
แปด
ไม่ใช่ที่รับมีดเหรอ
กินนะอ้าว
ไม่รู้อ่ะ
สิบ ปั๊บว้าโคตรเป๊ะ
Double สิบ
ห้าไปครับห้าไอ้หกแน่เลยว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค เก้า
เฮ้ยมึงไอ้สัตว์ควายโง่มึงไอ้เหี้ย ไอ้เบียร์
แปด
ไปไหนอ่ะ
ไปตั้งเมืองก่อนไปตั้งเมืองก่อนไม่ต้องหาไปไหนมึงไปตั้งเมืองก่อน
อ๋อไปสร้างเมืองอะฮะ
ตาฉันแล้วพอจากพระเจ้า
อาหกเลย
ห้า
ไปนิดนึง
ไม่นะ
นี่เพิ่งเดินครบรอบแรกอะเนี่ย
อืมบินด่วน
อือหือสุดยอดสุดยอด นี่เอสเฉยๆเนี่ย
เบียร์ อยากหาเขาเบียร์
ไปไหน อ๋อ
สี่
ไปตรงนี้เหรอ ศาลเจ้ากูนุปเหรอ
แลนด์มาร์ค
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ต้อง
จะไปไหนเดี๋ยว ไม่ฟังจะไปไหน
สิบ
เดี๋ยวจะไปตรงนี้ไปไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
แบบคิดอยู่
เก้า
เดี๋ยวจะไปซื้อต่อมาเลย
อืมเบียร์เบียร์ไป
ดูก่อนซื้อสามลังอ่ะ
ตาฉันแล้วพื้นที่เป้าหมาย
ไปตรงไหน ตรงไหนตาคาร่าอะไรวะ
อืม คิดก่อนคิดก่อน
ไปไปหลังนี้นะ
เออไปตรงนู้นละ ไปกูนุกูนุ
ตายขนาดเพิ่งออกไปคันนี้มาอีกแยะ ฮะ ไอ้โปอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
สิบสอง
ไอ้โปยืนอยู่ข้างหลังนะ
แปด
ไอ้โปตำหมากกินหมากคือรู้เรื่องเลย แล้วมีเศษกระจกกระเด็นอยู่ โอ้โห
โอ้ยเฮียไม่เอาไม่เอาเก้า
double สิบสอง
อือหือ
เสี่ยงดวง
เออแลกเปลี่ยน
ขอนะขอนะการนางฟ้าแตกครับ นางฟ้าแตกครับ อ่าเฮียโง่โง่เลย
งูมากๆ
โง่เลยสี่
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ชนะ
Double
โอ้ยเฮียเกือบตกไอสัตว์
เอ้ย เอ้
อ้าวไอเฮียโง่ไอเฮียโง่ไอสัตว์
ย เอ้ยเอ้ยโหนี่อัดคลิปนี่ก็ดีเลยเนี่ย ชนะ
ไอเฮียเขาใครเบีย
โอ้โหเองไงโอ้ได้แลกเปลี่ยนด้วย
โง่เลยเฮียโง่เลย
อืม
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ่ะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็จบคลิปได้แค่นี้แล้ว